สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะ ก็พาพี่น้องมาล้างบ่อแบบกระชังบกนะคะพี่น้อง ลูกอ๊อดนี่ก็เลี้ยงกบในกระชังบกนี่มาหลายนะคะ หลายกระชังอยู่นะคะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดก็ถ่ายส่วนหนึ่งให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะคะ การเลี้ยงกบในกระชังบกนี่ก็บ่ยากนะคะพี่น้อง เป็นวิธีที่ง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกสบายนำนะคะ เหมาะสำหรับพี่น้องที่หัดเลี้ยงกบนะคะ ใหม่ๆนะคะพี่น้อง ต้องเลี้ยงในกระชังก่อนเพื่อเป็นการทดลองเลี้ยงนำเนาะนะคะ เว้าถึงการล้างทำความสะอาดนะคะ บ่อในรูปแบบของกระชังบกนี่ง่ายนิดเดียวพี่น้อง กะแค่เวลาเฮาสิล้างทำความสะอาดแม่นบ่คะ เฮากะแค่ปลดออกจากหลักไม้นะคะ ที่เฮาเฮ็ดนะคะ ที่เฮาเฮ็ดไว้สี่มุมนะคะพี่น้อง เฮาก็ปลดด้านใดด้านหนึ่งนี่ลงมานะคะ หลังจากนั้นน้ำมันก็สิไหลออกนะคะ เฮาก็ใช้แป๊บนะคะ แป๊บน้ำนะคะ ที่เฮาดูดนะคะ จากน้ำบ่อบาดาลนะคะ หรือว่าจากเฮา เป็นน้ำที่เฮาดูดจากบ่อน้ำเฮานะคะ เอามาฉีดล้างทำความสะอาดนะคะ ง่ายๆนะคะพี่น้อง แค่นี้มันก็สิไหลออกนะคะ แล้วก็เศษคราบพวกอาหาร รวมไปถึงคราบที่ออกจากโตกบนะคะ แล้วก็เมือกต่างๆนะคะพี่น้อง มันก็สิไหลออกเองนะคะ โดยที่กระชังบกเฮาก็มีท่อระบายน้ำอยู่แล้วนะคะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นการล้างทำความสะอาดบ่อกระชังบกในลักษณะแบบนี้นี่ เฮ็ดได้ง่ายนะคะพี่น้อง สะดวกแล้วก็ประหยัดเวลานำนะคะ พี่น้องสามารถที่จะเอาวิธีนี้ไปใช้ในการเลี้ยงกบนะคะ ในปีหน้าปี 65 ก็ได้นะคะพี่น้อง แล้วก็การเลี้ยงในกระชังบกนี่ ผลพลอยได้ก็คือว่ากบเฮานี่ก็สิงามนะคะ เพราะว่ามีการทำความสะอาดซุมื้อ ลูกอ๊อดนี่เฮ็ดความสะอาดซุมื้อ เพราะว่าทำการฉีดล้างทำความสะอาดซุมื้ออยู่แล้วนะคะพี่น้อง บางมื้อก็เกลี้ยงแหน่บ่เกลี้ยงแหน่ก็บ่เป็นหยัง เพื่อว่าสิให้กบเนี่ยมันสะอาดอยู่ตลอดนะคะพี่น้อง บางทีเศษเมือก เศษหัวอาหารก็จะติดค้างแหน่เล็กน้อยก็บ่เป็นหยังนะคะ เพราะว่าเฮาทำความสะอาดอยู่ซุมื้ออยู่แล้ว ตรงนี้ก็สิเฮ็ดให้กบเฮานี่สะอาดสะอ้าน แล้วก็คนที่มาซื้อ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เพิ่นมาเบิ่ง เพิ่นก็อยากได้นะคะ เพราะว่ากบเฮางาม สะอาดสะอ้าน แล้วก็สามารถเอาไปขายส่งตลาดนะคะ เอาไปขายต่อได้ราคานะคะพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องท่านใดนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งนะคะ กะคิดว่าอยากสิลองเลี้ยงเบิ่งนะคะ พี่น้องกะทดลองเนาะนะคะ เพราะว่ากระชังบกในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ตามเฟซบุ๊ก ยูทูบ หรือว่าหาข้อมูลในเว็บไซต์ต่างๆ ก็ได้นะคะ ลาซาด้า ช้อปปี้ ก็มีขายนะคะพี่น้อง ลูกอ๊อดเองก็แนะนำให้พี่น้องนะคะ ลองสั่งซื้อเบิ่งนะคะ หรือบ่กะพี่น้องไปเบิ่งฟาร์มใกล้บ้านนะคะ บางทีเพิ่นอาจจะขาย หรือไม่ก็ร้านเกษตรทั่วๆ ไปนะคะ ที่เพิ่นขายอุปกรณ์ทางการเกษตรเนาะพี่น้อง ก็ลองซื้อมาเลี้ยงเบิ่งนะคะ เพื่อเป็นการทดลองเลี้ยงไปนำนะคะ แล้วก็เลี้ยงไว้ถ้ากินก่อนก็ได้นะคะพี่น้อง บ่อประมาณจัก 2 คูณ 3 2 คูณ 4 เมตรก็ได้นะคะพี่น้อง หรือว่าสิเอา 2 คูณ 5 เหมือนที่ลูกอ๊อดเลี้ยงก็ได้นะคะ ก็สิได้อยู่ประมาณสัก 1,500 2,000 โต พี่น้องก็สิเลี้ยงไว้ถ้ากินนะคะ ก็ได้นะคะ หลังจากเฮาที่ปล่อยน้ำทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย ฉีดล้างทำความสะอาดแล้ว เฮาก็สิเอาไม้ขึ้นค้างคือเก่านะคะพี่น้อง เอาขึ้นค้างหลักคือเก่านะคะ หลังจากนั้นเฮาก็สิฉีดน้ำปล่อยน้ำใส่ให้มันปริมาณที่พอเหมาะนะคะ ประมาณท่วมหลังกบขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่ก็คือเป็นวิธีการล้างทำความสะอาดกระชังบกแบบง่ายๆนะคะ ที่ลูกอ๊อดนำมาฝากพี่น้องเฮาได้เบิ่ง เพื่อเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็เป็นวิธีที่ดีนะคะ ประหยัดเวลาได้หลายนะคะพี่น้อง เอาเวลาตรงนั้นน่ะไปเฮ็ดอย่างอื่นก็ได้นะคะ พี่น้องท่านใดนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ลูกอ๊อดฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้นำนะคะ พี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลูกอ๊อดลงไปในแต่ละคลิปนะคะพี่น้อง ฝากเบิ่งคลิปย้อนหลังนำก็แล้วกัน สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งนะคะ แล้วก็คิดว่าที่อยากจะเลี้ยงกบนะคะพี่น้อง พี่น้องเกษตรกรนะคะที่เลี้ยงกบนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันได้นะคะ ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ เฮาก็สิแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะพี่น้อง บ่มีผิดบ่มีถูกนะคะ เพราะว่าการเลี้ยงกบของแต่ละพื้นที่ของแต่ละฟาร์มเนี่ยแตกต่างกันนะคะพี่น้อง ก็อย่าลืมเบิ่งแยงกันก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจลูกอ๊อดฟาร์มกบมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะ ที่คอยให้การสนับสนุนลูกอ๊อดมาตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ